สวัสดีนะท่านผู้ชม โอ้ รู้สึกว่าจะมีข่าวดีนะที่ทำมัดใส่ถุงแบบนี้นี่
อืม
โอ้โหคอยเพิ่งเห็น มีของพี่ชัยนะ เท่าที่ผมซูมดูนะเนี่ยนั่นนั่นนั่นสามกล่องของพี่ชัย
ยังไม่
แล้วมีของใครอีกล่ะน่ะ
ไหน อันนี้ก็บอกว่าของไผ่สี่กล่องซื้อยังไม่จ่ายตังค่าวะสั่น
อันนั้นของ อวย อ้าว ของไผ่ละบัดนี้อุ้ยตายแล้ว
คือเอาไว้อยู่นี้ยังบ่ได้จ่ายตังค์
ของนายโพธิหรือเปล่า
สี่กล่องยังไม่จ่ายของใครวะสัน
ก็จะมีคนสั่งนั่นแหละ
เขาซื้อให้นาย
โอ
มันเขียน้ไว้อยู่
เพิ่นเขียนไว้อยู่เนาะเอออ่ะก็แสดงความยินดีกับพี่ชายด้วยนะครับ อันนี้คือนั่งนั่งทำอะไรนี่โซเลกันบ่
รถที่
โอ้นั่งโหลดคลิป ไปเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศ
โซลีโซเลกันเรื่องคลิปปังนี่แหละ
โอ้
นี่ไงอาจารย์ใน
ปังบ้วยบอวันนี้
หืม
เป็นไงวันนี้ โอเคไหม
ปังจนจะหลับแล้วจ้า
โอ้ยตายแล้ว
รู้ไหมว่าปังจนจะหลับ
ได้กี่วิวแล้วคลิปหนึ่งคลิป
ปังจนจะหลับ
คลิปปังๆวันนี้ได้สูงสุดกี่วิวครับแม่ออฟ
คลิปสูงสุดเหรอคะ
อืม
ต้องสามสามร้อยค่ะปังสุดๆปังที่สุดในโลกเลยอ่ะ
สามร้อย สามร้อยคนดูนี่เหรอ
จ้า
โอ้ ปังแล้วบอ
อันนี้นะปังสุดของแม่แล้วปังจนจะไม่ปังแล้ว
โอ้ ย นึกว่าสามหมื่นฟังผิดหรือเปล่า
ไม่พีท
สามหมื่นนั้นของนายโพธิแล้ว
คลิปปังสุดก็คือสามร้อย
โอ้โห
ก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวก็จะท้องจะแตก
พ่อบอกว่าลงทุนไปกินก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์คนดูไม่พอพัน
อะไรนะ
โอ้ยก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์แม่ที่เรื่องลือ
ว่าเด็ดแล้วนะคลิป
สงสัยจะได้กลับไปเสียหญ้าแล้ว
คิดว่าเด็ดแล้ว
อืม
ฮะจะกลับไปไหน
เสียหญ้า
กลับไปเสียหยา
อีสาง
ไปเดี๋ยวพาชมบรรยากาศอีก นิดนึงนะ FC ตรงนี้ก็ตั้งวงโซเลกันอยู่นะฮะพี่น้อง โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อว่าเต็มทุกที่นั่งนะฮะ แทบจะไม่มีที่นั่งให้นั่งเลยนะ FC ทุกท่าน ไปเดี๋ยวเราไปดูมุมนู้นอีกอู้มุมนู้นก็มีนะครับ โอ้โห มีกันทุกมุมทุกจุดเลยนะเนี่ยอ๋อคนแน่นนะ FC ทุกท่าน มุมนู้นก็แน่นนะ ดูนะมุมนู้นก็แน่นนะฮะ ส่วนมุมนี้ก็กำลังจะกลับบ้านแล้วมั้งนี่ขนข้าวขนของแล้วนี่นะครับ ส่วนมุมนี้ก็นั่งโซเลกันอยู่พี่น้องอู้นี่นะนั่งโซเลกันอยู่นะ FC ทุกท่านโอ้คนเยอะจริง ๆนะครับ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลย บรรยากาศนะครับอย่าง
เอาจะเดี๋ยวข้อยก็ฟังเจ้าเว้าเจ้าสิเว้าหยัง
บอก ไม่อยากจะเชื่อนะครับว่าวันนี้นะฮะตามร่มไม้จะมีแต่คนนั่งนะพี่น้อง
ไม่ผมบ่มีไปไปนั่งตากแดดดอก
โอ้ พี่พี่นาทีเรียกนะฮะงานนี้พี่นาทีเรียกตัวด่วนนะ FC ทุกท่านนะครับ เกิดอะไรขึ้นพี่นาที เอาไหม เอาไหมจัดไหม
ก็มาดิวูบวูบ
โอ้ย
ในลงแล้วหรอบ่ แล้วละ
เมื่อกี้ไม่ดูว่าเพิ่นเดือดเมื่อกี้เนี่ย
บ่เด้งซะ เดี๋ยววางโฆษณา
ใครเดือด เอาไหม
ยัง
โอ้
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
บ่เปิดบ่
replay
ยังไม่ได้เทแท้เจอแล้วช่องนี้หาตั้งนาน
ชิดเดือดเมื่อกี้นุเดือดเมื่อกี้เนี่ย
โอ้โห
พี่ก็ยังไม่ได้คลิปข่าวเลยเมื่อกี้เนี่ยเดือดกันเนี่ย
มาไม่ทันพลาดได้ยังไง เดือดเรื่องอะไร เล่าให้ฟังหน่อย
เออก็มาดิวูบวูบอะไรเหรอวะวูบวูบ
สาววัยรุ่น
พี่มาไม่ทัน
ไม่มีสาระเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีสาระเลย
คลิปนี้ให้มีสาระสักนิดนึงก็ไม่มีบ่
ไม่เมื่อกี้เขาเดือดกันพี่ไม่มาไม่ทัน
อื้อหือ
เออเขาเขาเดือดกันพี่มาไม่ทัน
แอดชิดกับบ่าวนุเดือด
เออแอดชิดบ่าวนุเดือดจะเอ็มไม่เดือดที่กองเชียร์
ใจเอ็ม อ๋อใจเอ็ม
กองเชียร์
เดือดเดือด
เดือดสองคนนี้
เออ
เดือดเดือดนุขึ้นเดือดไปแล้ว
นะครับ
นุขึ้นเดือดไปแล้วเมื่อกี้นี้ เออมาว่านุดำได้ยังไง นุก็เลยเดือดอะดิ
น่าจะเดือดอีกรอบ
เออ
น่าจะเดือดอีก
เอาเอากูรออยู่เอามาทำไมมาทำไมเอา
บ่าวนุ
โอ้เมื่อกี้ทำ
บ่าวนุบ่าวนุ
เมื่อกี้ทำเมื่อกี้ไม่ได้เนี่ย
เอาเลยไหม
เนี่ยมึงดูนี่ตั้งกล้องท่าแล้วมาดิมึงมึงมึงพูดอะไรมึงดูเนี่ยตั้งกล้องท่าแล้วมาดิ
ผมว่าน่าจะเดือด
โอ้ตายแล้ว
เอ อ
น่าจะเดือด
มึงให้กูได้กินของพวกมึงบ้างเถอะมึงจะให้กูเดือดอย่างเดียวมึงมึงมึงไม่เดือดกันบ้างเลยกูต้องคอยังคอยาวหมดแล้ว
ได้อะไร ห้อยอีก
โอ้ย
ห้อยอีก
ก็เรียกคอยาวทุกวันเนี่ยโอ
อัน้นี้คอยาวเลยเหรอเนี่ยอุ้ยแต่มันยาวยังไม่พอ
นี่นี่นี่ขนาดดึงขึ้นมาแล้วคอที่เหลือแค่นี้นะนะโอ้ยอย่างนี้เลยเดินอย่างเงี้ยนะ
แจ๋ว ดีแล้วมันจะได้ยาวมันจะได้หันซ้ายหันขวาถนัด
เออนี่ถ่ายยันนี่ถ่ายยันนี่ถ่ายแล้วโอ้โหเป็นคลิปไปหมดทุกวันนี้
อ่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศนะ
เออ
ช่วงบ่ายนะ FC
ใช่บรรยากาศช่วงบ่ายนะครับ
ผมก็
เดี๋ยวเรามารอลุ้นหวยกัน
หลัง นะวันนี้เหรอ
ถ้าวันนี้พี่ถูกหวยพี่จะกระโดดลงน้ำเลย
บ่ายสอง
และอมพูด
แล้วอมพูดด้วย
อู้
เอาหลักฐาน หลักฐานมีแล้ว
ไม่อมไม่อมไม่รู้ขี้ใครเยี่ยวกันไม่เอา
มีหลักฐาน
ไม่ได้ ถ้าบอลนู้นอมอยู่
บอก
บอลนี้ไม่ไหวนะ
พี่นาที
บ่เด้งเราบ่เด้ง
พี่นาที
เออ
พี่จงดูตอนที่เขาเชื่อมท่อหากัน
หนูว่าปู่ชอบแหละ
มันจะเป็นน้ำเดียวกัน
อธิษฐานนี้
ปูเอาที่ถูกโดดลงนี่เลย
อมปูด
ไม่อมจะให้โลกรู้เลยว่าปูศักดิ์สิทธิ์แค่ไหน
เอออะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ
เออ
FC ทุกท่านนะ
ของขึ้นที่.